โอเคครับ ก็สำหรับวิธีการดาวน์โหลด แอดออน นะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ย ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับผมกดลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้เลยนะ พอเรากดเข้ามานะครับผม เราก็จะได้หน้าตาเว็บไซต์ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ คราวนี้นะครับสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผม ก็หลังจากที่คุณผู้ชมเข้ามาแล้วนะครับผม แล้วก็ได้หน้าตาเว็บไซต์อย่างนี้ใช่ไหม ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างๆเลยนะครับ อ่ะ เลื่อนลงมานะครับผม เลื่อนลงไปเลยนะครับ อ่ะ เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีรายละเอียดข้อมูลของตัว แอดออน บอกนะครับผม อันนี้เราก็สามารถที่จะมาหาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ อ่ะ ก็กดเลื่อนลงไปนะครับผม อ่ะ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงไปเรื่อยๆ อ่ะ คราวนี้นะครับผม พอเราเลื่อนมาข้างล่างๆแล้วนะครับผม เราก็จะเจอตรงนี้นะครับผม นี่ ดาวน์โหลด Experiment เอ จี สาม ดี นะ อ่ะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม แต่ว่าก่อนที่จะดาวน์โหลดเนี่ย ก็ให้คุณผู้ชมนะครับผมทำการติ๊กตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ย ตรงช่องสี่เหลี่ยมๆตรงนี้นะ ก็กดติ๊กไป อ่ะ ให้มันเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะครับผมจากนั้นก็กดคำว่าดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับผม มันก็จะทำการดาวน์โหลด แอดออน ให้เราอย่างนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดเสร็จนะครับผม ก็ให้คุณผู้ชมนะครับผมมาทำการเข้าแอปที่มีชื่อว่า อาร์ เอส File Explorer นะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ ใน Play Store นะ อ่า จากนั้นนะครับผม หลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปเสร็จนะครับ ก็ทำการกดเข้าไปได้เลย นะครับ อ่า แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่านี่มันเป็นพวกโฆษณานะครับ ก็ไม่ต้องสนใจเนาะ โอเค ปิดไปนะครับ อ่า คราวนี้ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับผมไปหาเลยนะครับ ว่าเราดาวน์โหลดเก็บไว้ในโฟลเดอร์ไหนนะ ซึ่งโดยปกติส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เวลาเราโหลดอะไรมาใช่ไหมในมือถือของเราเนี่ย มันก็จะไปจัดเก็บไว้ในไฟล์ดาวน์โหลดให้เราเองอัตโนมัติใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมไปเปลี่ยนเส้นทางเอ่อตัวการดาวน์โหลดเนี่ยไว้โฟลเดอร์อื่นเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องไปหาเอาเองนะครับว่าตั้งไว้ตรงไหนนะ ซึ่งของผมมันก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดตามปกติเลยนะ ผมก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนหรือว่าไปแก้ไขอะไรนะครับนี่ก็กดเข้ามาเราก็จะเจอตัวไฟล์ add-on อย่างนี้เลยนะครับอ่ะคราวนี้นะครับผมพอเราเจอตัวไฟล์ add-on นะครับ ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยลองสังเกตนามสกุลไฟล์ดูนะครับผมว่ามันเป็น mcpeaddon หรือเปล่า ถ้าเกิดนามสกุลไฟล์มันเป็น mcpeaddon เนี่ยเราสามารถที่จะกดไปที่ตัวไฟล์แล้วก็หาเจ้าตัวเกม Minecraft นะครับผมแล้วก็เปิดเข้าเกมได้เลยนะครับ มันก็จะทำการลง add-on ให้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดในกรณีที่คุณผู้ชมโหลดมาแล้วนะครับ นามสกุลไฟล์มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ แต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้แทนนะครับผม .zip โอเคอย่างนี้นะครับผมก็ไม่ต้องตกใจอะไรแต่อย่างใดนะครับผมวิธีการแก้นะครับสำหรับใครที่เจอกรณีแบบว่านามสกุลไฟล์มันมีคำว่า .zip อย่างนี้นะครับผมก็สำหรับวิธีการแก้ก็แค่เปลี่ยนชื่อนะครับ ง่ายๆเลยนะครับเนี่ยก็ลบคำว่า .zip ออกไปนะ แล้วก็อย่าลืมจุดด้วยนะเนี่ยให้นามสกุลไฟล์มันเหลือแค่คำว่า .mcaddon แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับผมเปลี่ยนชื่อไปนี่ตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นวิธีการแก้ไขนั่นเองนะครับผมอ่าคราวนี้นะครับผมพอนามสกุลไฟล์มันเป็น mcaddon ใช่ไหมเราก็กดไปที่ตัวไฟล์ได้เลยนะ หรือว่าตัว add-on ได้เลยอ่ะกดเข้าไปนะครับผมถ้าเกิดมันเด้งขึ้นอะไรเยอะแยะอย่างนี้นะครับผมเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะ เราเลื่อนหาแค่เฉพาะตัว Minecraft อย่างเดียวนะครับ นี่อันนี้นะครับ คราวนี้มันก็จะมีถามว่าเฉพาะครั้งนี้หรือว่าเสมอนะ ถ้าเกิดเราติ๊กคำว่าเสมอเนี่ยเวลารอบหน้าเวลาเราลง add-on ใช่ไหมมันก็จะเด้งเข้าตัวเกม Minecraft ให้เราเองอัตโนมัติเลยนะ มันจะไม่ขึ้นถามอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเลือกแค่เฉพาะครั้งนี้ใช่ไหมมันก็จะยังถามอยู่นะครับว่าเราจะเปิดผ่านเจ้าตัวโปรแกรมอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเลือกแค่เฉพาะในครั้งนี้นะ อ่ะ ก็กดไป แล้วมันก็จะทำการเข้าตัวเกม Minecraft ให้เราอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ พอเราลง add-on นะครับ นี่มันก็จะขึ้นคำว่า import started อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็คือเราลงผ่านแล้วนั่นเองนะครับ อ่ะ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลง add-on กันต่อนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับผมทำการกด play นะครับผมหรือว่าสร้างโลกนั่นเองนะ อ่ะ ก็กดไปนะครับ จากนั้นก็กดคำว่า create new world นะครับ อ่ะ create new world นะครับผม อ่ะ ก็สร้างโลกตามปกติเลยเนาะ ซึ่งผมก็จะสร้างเป็น creative นะครับผม จากนั้นก็มาที่คำว่า resource pack นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า onet นะครับ อันนี้นะครับผม กดไปนะครับ แล้วก็หาเจ้าตัว add-on เลยนะครับ นี่อันนี้เลยนะครับผม ก็กดคำว่า activate ด้านหลังชื่อ add-on เลยนะ ตรงนี้นะครับผม กดไปนะครับ แล้วก็มาเช็คที่คำว่า active ดูนะครับ ว่าตัว add-on มันมาอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อ่าถ้าเกิด แอดออน มันมาอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือผ่านนะครับในส่วนของตัวเอ่อ Resource Pack นะ จากนั้นก็มาที่คำว่า Behavior Pack นะครับอ่ามันก็ทำการลิงก์หรือว่า Active ตามให้เองเลยนะครับ เราไม่ต้องมากดใส่นะอ่าก็ลองเช็คดูอีกทีนึงนะครับว่ามันมาอยู่ตรงเอ่อ Active ทั้งคู่ไหมอ่าอันนี้คือมันลิงก์กันเองเลยนะครับผมนะ ถ้าเกิดเราลงในส่วนของ Behavior ก่อนนะครับ เจ้าตัว Resource Pack มันก็จะลงเองให้ด้วยนะอ่าเดี๋ยวผมจะลงในส่วนของ Behavior Pack ให้ดูนะอ่ากด Activate ปึ๊บ แล้วก็มาดูตรงคำว่า Active นะครับ อ่ะอยู่ตรงนี้แล้วนะ แล้วก็มาดูในส่วนของ Resource Pack อ่า เห็นไหมมันก็จะทำการลิงก์หรือว่าเชื่อมกันนะ ก็คือมัน Activate ให้พร้อมกันเลยนะครับ อ่ะจากนั้นก็มาในส่วนของคำว่า Experiment นะ ก็สำหรับ Experiment เนี่ยของผมเนี่ยผมจะทำการเปิดหมดเลยนะครับ อ่ะ อย่างนี้เลยนะ จากนั้นก็ทำการ Create หรือว่าสร้างโลกได้เลยนะครับ ไป โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในตัวเกมหรือว่าตัวแมปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า แอดออนมันจะเข้าหรือเปล่านะ มา ก็สำหรับ แอดออนเนี่ยมันจะอยู่แถวๆพวกหมวดหมู่ขวดน้ำยานะครับผมนะ อ่ะ ก็เลื่อนไปนะครับ นี่ก็เข้าตามปกติเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองยิงปืนกันดูดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมก็จะทำการเตรียมมาทั้งหมดเลยเนาะ โอเคครับ มาตอนนี้ก็ทำการเตรียมปืนมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองยิงกันดูนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมก็เล่นได้ปกตินะครับผมก็สำหรับ Minecraft ที่ผมเล่นนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับผมก็รองรับเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับผมนี่ก็จะอะไรประมาณนี้เลยนะครับนี่นะก็สำหรับใครที่กำลังหา แอดออนปืนที่มันสามารถเอ่อเล่นหรือว่ารองรับกับเวอร์ชันล่าสุดได้นะครับ ก็แนะนำแอดออนตัวนี้เลยนะครับ นี่ก็จะอะไรประมาณนี้นะฮะนี่โคตรเท่นะครับผมนะ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ก็ถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผมสอนอะไรผิดพลาดไปยังไง ก็ต้องกราบขออภัยกราบขอโทษคุณผู้ชมมาณจุดๆนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่แวะกันเข้ามารับชมรับฟังนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย